แรงงานต่างชาติในไทย เบื้องหลังที่คนไทยไม่เคยเห็น หรือไม่เคยรู้มาก่อน แรงงานต่างชาติ โดยเฉพาะชาวกัมพูชา เมียนมา และลาว เป็นแรงสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย แต่เบื้องหลังชีวิตพวกเขากลับเต็มไปด้วยความยากลำบาก ทั้งการเดินทางลักลอบเข้าเมือง แรงกดดันจากเจ้าหน้าที่ และค่าจ้างที่ไม่เป็นธรรม
หลายคนถูกพาเข้าเมืองมาทำงานก่อสร้าง ทำสวน ทำงานบ้าน แต่ต้องอาศัยอยู่ในแคมป์แคบๆ ไม่มีสวัสดิการ ไม่มีประกันสังคม และถูกหักค่าจ้างเป็นค่าอาหาร ค่าที่พัก โดยไม่รู้ตัว
แรงงานเหล่านี้ทำงานหนักวันละ 10 ถึง 12 ชั่วโมง โดยไม่มีวันหยุด ค่าแรงต่ำกว่าคนไทย บางคนไม่ได้รับค่าจ้างตรงเวลา หรือถูกหลอกโดยนายหน้าที่ไม่เป็นธรรม
ในบางกรณี แรงงานถูกยึดพาสปอร์ต ถูกข่มขู่ไม่ให้หนี มีการทำร้ายหรือข่มเหงโดยไม่มีใครช่วย แม้จะทำงานในเมืองใหญ่ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัย
แรงงานเหล่านี้ไม่ได้อยากทิ้งบ้านเกิด แต่จำเป็นต้องทำเพื่อส่งเงินกลับบ้านไปเลี้ยงครอบครัว พวกเขาทำงานหนัก ซื่อสัตย์ และไม่เคยเรียกร้องอะไรเกินสิทธิ
คนไทยบางส่วนมองแรงงานเหล่านี้ด้วยความรังเกียจ บ้างก็กล่าวหาว่าแย่งงานคนไทย แต่แท้จริงแล้ว งานที่พวกเขาทำมักเป็นงานหนักที่คนไทยไม่อยากทำด้วยซ้ำ
แรงงานต่างชาติหลายคนไม่มีเสียงในสังคม ไม่มีโอกาสพูดถึงความเจ็บปวด ไม่มีสิทธิในระบบกฎหมาย พวกเขาคือเงาที่ไม่มีตัวตนในระบบไทย
หากสังคมไทยมองเห็นคุณค่าของแรงงานต่างชาติ มีกฎหมายคุ้มครองอย่างเป็นธรรม และยอมรับว่าพวกเขาคือส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจ อนาคตของไทยจะเข้มแข็งกว่านี้แน่นอน
แรงงานต่างชาติเป็นส่วนหนึ่งที่อุ้มระบบเศรษฐกิจไทย หากร่วมงานกันได้ ก็จะสามารถเพิ่มระบบเศรษฐกิจให้ดีขึ้น ขอเป็นกำลังใจให้แรงงานกรรมกรสู้กันต่อไป หากชอบคลิปนี้ก็เพียงยิ้มในใจ ก็ขอบคุณมากแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ